ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พรพารวยสุพารวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดกาได้เดินทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาบ้าน เสียบเชียงแหวนเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งเดินทางมาไว้อาลัยพ่อฮักเนาะค่ะพี่พี่น้องค่ะ ซึ่ง พ่อฮักนี่เป็นเสี่ยวกันกับพ่อแอดมินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นอาจารย์นักแต่งเพลงชื่อดังเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่งเพลงบ่าวขี้คร้านเนาะค่ะหลายๆท่านอาจสิ รู้จักในนามบ่าวหลีดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเมืองอุดรอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ กะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะกะขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายหลายๆเด้อค่ะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาไว้อาลัยพ่อฮักเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไป กราบลาเพิ่นเทื่อสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะส่งเพิ่นขึ้นสู่สวงสวรรค์เนาะค่ะพี่น้องค่ะไปนำกันเลยค่ะ
ไม่สามัคคี
ค่ะ อ่าแม่คะสวัสดีค่ะค่ะ ค่ะก็ ขอแสดงความเสียใจนำเนาะแม่เนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นก็ ไปดีคือกันล่ะเนาะแม่เนาะอีพ่อเพิ่นอยู่เพิ่นก็
จ้า อืม
สิได้เที่ยวไปแต่หาหมออืมเศร้าไป
เที่ยวหาตาหมอนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะอาจารย์นักแต่งเพลงเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็มาไว้อาลัยอีพ่อเฮาก็สิให้เพิ่นไปสู่ภพภูมิที่ดีล่ะค่ะบัดนี้
พ่อที่แต่งเพลงตุ้งขี้คร้านนั่นล่ะ
เออหนุ่มขี้คร้านเนาะพ่อ อ่าผู้ใดก็รู้จักเพิ่นอยู่ดอกเนาะแม่เนาะ ค่ะ อาจารย์นักแต่งเพลง ค่ะ
อาจารย์ประนอมชัยวัน
อาจารย์อาจารย์ประนอมชัยวันเนาะแม่เนาะ อ่าจังใดก็ให้อีพ่อเพิ่น ตัวรับไปสู่ภพภูมิที่ดีแม่ก็สู้ต่อไปเนาะลูกก็เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปแม่ผู้เฮา
จ้า
อันอยู่ พ่อเฮาได้จักปีคือแม่
ได้หกสิบเจ็ดปีเจ็ดเดือน
หกสิบเจ็ดปีเจ็ดเดือน
จ้า
หกสิบเจ็ดปีเจ็ดเดือนนะคะพี่น้องเด้อค่ะอายุเพิ่น
เบิ่งดีดีดิเบิ่งลูกดีดี
ฮะ ว่า
อืม
อืม
เบิ่งดี
ว่าเบิ่งว่าบัดนี้
ตื่นขึ้นก็เบิ่ง
เออ ผู้ใดสิมากดไลค์กดแชร์ให้ลูกเนาะอีพ่อเนาะ
ว่าต้องไปใส่
<laughs> อ่าผู้ใดสิมากดไลค์กดแชร์ให้ลูกเนาะบัดนี้
พรพารวยพนึง
อ่า
พรพารวยตื่นขึ้นนอนอยู่ข้าวตื่นเดึกกับเบิ่งอยู่สั่นล่ะ
ค่ะ
นำตามลูกตลอด
ค่ะ จังว่ามื้อนี้โอ้พอดีแล้วแวะเข้ามาบ้านพอดีตัวน้อยโทรบอกแต่ มื้อเพิ่นเสียพุ่นล่ะ
ก็มาอยู่นี่ล่ะมื้อนั้นก็ได้
ค่ะ เพิ่นว่าใครอยู่มื้อไปส่งสการอีพ่อเพิ่นบ่ติดเสาร์อาทิตย์เพิ่นว่ามาเต็มที่เพิ่นว่า <laughs> บ่ยากเด็กน้อยรับรับเด็กน้อยโรงเรียน ฝันหยังอยู่บ่ล่ะแม่เมื่อคืนนี่
บ่ได้ฝันหยัง
อืมบ่ได้
นอนบ่ค่อยหลับ
นอนบ่ค่อยหลับเนาะอืมมันคิดนำอีพ่อบ่
อืม
เนาะบัดเพิ่นก่อนเพิ่นสิเสียเพิ่นได้หยังเพิ่นได้สั่งความได้หยังอยู่บ่แม่
โอ้ยเพิ่นบอกแม่ซื้อเลข
บอกห้วยบอกซื้อตัวใดแม่
บอกแม่ซื้อเลขศูนย์สามกับเจ็ดศูนย์
ศูนย์สามกับเจ็ดศูนย์
แต่ว่าเวลาเพิ่นตายกันตีสามสามสิบ
อืมตีสามสามสิบนะลูกเวลาเสียเนาะตีสามสามสิบแต่ว่าเพิ่นบอกก่อนหน้านั้นเพิ่นบอกแม่ว่าซื้อเลขศูนย์สามไว้
แม่น
อืมค่ะ
ตีสามสามสิบ
แต่เก่าอีพ่อมักเลขอยู่เด้อพ่อเด้อ
โอ้ มักคัก
อืม
ซื้อทุกงวด
ค่ะ
ถ้าได้ไป
<laughs> เอาทีมทวนนะพ่อเด้อทีมทวนสามตัวตรง
บอกบอกให้ซื้อตัวใดก็ค่ะแม่
บอกให้ซื้อเจ็ดศูนย์กับศูนย์สาม
อืมโอ้เลขมันสิวนอยู่แต่ตัวเก่านี่บ่เนาะแม่เนาะ
อืมฝันว่าบัดบอกแม่แล้วบ้านว่าเจ้าของตาย
อืม
ตายไปนอนอยู่ในกะโหลง
ค่ะ
นอนแล้วอั่นยมทูตเลยมายมทูตใส่ผ้าแดงผูกหัวน่ะ
อืม อ๋อแต่ว่ายมทูตนี่เห็นผ้าแดงผูกหัวเล่นไว้พ่อเพิ่นว่าอืม
เห็น แม่น เห็น
ค่ะอืม
อัน ว่าอั่นมันบ่ตายอย่าฟ้าวไปฉีดยามันเด้อมันบ่ตายบักนี้มันบ่ตายเดิซั่นว่า
อ๋อ
เลยหูเมียขึ้นตีสามมาบอกสู่แม่เฮาแม่ฟังเลยแม่ป๊า
อืม
ด
อืม
เจ้าฝันอันแต่เลี้ยงเลขเลี้ยงเบอร์เลยซั่นน่ะไม่แม่นเด้ข้อยฝันว่าเลขข้อยฝันว่าตายมันสิแม่นอยู่ดิเพิ่นว่า <laughs> จักสิแม่นบ่แม่นล่ะคนมักเลขเนาะ
บ่อืมฝันฝันว่าเลขแล้วเออเออ เออเออคนมักเลข
คนมักเลขเนาะ
ค่ะมันก็บ่แน่เนาะหาเราให้โชคทิม
พศ พศเรานั่นพศสองสี่เก้าเจ็ด
สองสี่เก้าเจ็ดโอ้มันก็สิวนอยู่แต่กับเจ็ดหกเจ็ดเก้านี่เด้เนาะแม่เนาะอืมสองสี่เก้าเจ็ดอืมอ๋อไปสู่ภพภูมิหวยบัดบัดสิอั่นก่อนก่อนมื้อเพิ่นสิเสียนี่เนาะแม่เพิ่นฝันฝันได้จักมื้อเพิ่นค่อยมาเสียอยู่
ฝันอยู่โรงพยาบาลไปโรงพยาบาลกับแม่
ฝันอยู่โรงพยาบาล โอ้
นอนบ่ทันได้ตีสามแม่
ค่ะ
ตีสาม
อืม
ฟ้าเจ้าของฝันแล้วฝันแล้วลุกมาเว้าสู่เราฟัง
อืมเพราะว่าฝันเห็นยมทูตมัดผ้าแดงเลยอยู่หัว
ปกติเพิ่นก็ฝันกับยมทูตเพิ่นถือกันกับยมทูต
โอ
ไป้เฮ็ดบุญไปเฮ็ดบุญวัดเนาะไปเฮ็ดสังฆทาน
ค่ะ
สังฆทานไปหาบรรพบุรุษเนาะ
อืม
วันนี้ฝันว่าเฮ็ดแล้วจังมื้อนี้วันนี้กลางคืนมามาฝัน
อืม
ฝันว่าหลายหลายที่มากินของทานของเรา
ค่ะ
คนทานที่ของเราเฮ็ดไป
อืม
วันนี้กินแล้วสิเข้ามาในบ้านเพิ่นเลยว่าลัดลัดลัด
อืม
ลัดข้อยสิลัดทางนี้เจ้าไปลัดทางนั้นบ้านหนองเฮียงกับไปลัดทางบ้านเล่าต้อนไปต้อนไปเขาหู้นั่นน่ะ
ค่ะ
ว่า
อืม
ก็ต้อนเข้าต้อนเข้าก็ปิดซั่นเพิ่นว่า
เออ
ก็ฮู้เมียซั่น
ค่ะ
เอ้าคือบ่เคยฝันจังซี่จักเที่ยคือฝันแปลกแท้ว่าซั่น
อืม
อันแม่นหยังประสานกับยมทูตได้ติคือยังไปฝันไปว่าซั่น
อืม
จักแล้วมันแฮ่งฝันเพิ่นว่าซั่นนี่
ค่ะอืม
อืม ฮู้เมียขึ้นแฮ่งเว้าสู่เราฟัง
อืม ก็เพิ่นสิมักศูนย์เจ็ดศูนย์สามนี่แม่นบ่
แม่น
อืมเพิ่นว่าบัดนี้บัดไปฝันเห็นยมทูตอยู่อั่นโรงพยาบาล
อืม
เพิ่นก็เลยว่าเลขเพิ่นอยู่แล้ว
เพิ่นว่าเลขเพิ่นอยู่แล้ว <laughs> จักสิ
อ่าเอาเด้อพ่อเด้อเอาพารวยทิมท้ายเด้อพ่อพารวยทิ้งท้ายเด้อพ่อเด้อ
บางที่เข้าไปนั่นก็ถูกมันออกศูนย์เจ็ดเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ถูกสามพัน
โอ้เพิ่นถึงสามพันอยู่ โอ้ค่ะอย่าตามซื้อตามผู้เฒ่าเนาะแม่เนาะ
แม่น
ค่ะผู้เฒ่าเพิ่นก็สิซื้อซ้ำนี่ละได้พันสองพันดีใจแล้วผู้เฒ่า
เออ เท่านั้นตั่ว
อืมค่ะ โอ้เนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ถูกแล้วเพิ่นเลยซื้อน้อยลง
ค่ะ ซื้อซ้ำพอฟังผู้เฒ่าซื้อสองพันสามพันก็ดีใจเนาะแม่เนาะ
อืม
ซั่นเนาะแม่เฮาก็สู้ต่อไปแม่เฮาก็ได้อ่าผู้เพิ่นไปแล้วเพิ่นสำบายแล้วเด้บัดนี้เพิ่นขึ้นสวรรค์ว่องๆแล้วเด้
สำบายแล้วเพิ่น เฮา สู้ต่อไปสู้ได้ส่ำใดก็อยู่ไปส่ำนั้นล่ะ
ค่ะนั่นแม่เนาะอือหนีบ่พ้นจักคนดอกเนาะแม่เนาะอืมแต่ว่าสิไผสิฮอดคิวเฮาหั้นล่ะเนาะแม่
แม่นอยู่ ไปก่อนไปรุ่น
อืมเออธูปอีพ่อคือมนต์ลงของดีแท้นะมีศูนย์แต่ว่าลูกคิดว่ามีศูนย์แน่นอนอยู่แล้วงวดนี้แม่บ่ศูนย์เจ็ดก็ศูนย์หกคือเก่า
งวดนี้ติ
แม่นแต่ที่แน่ๆนี่สิเป็นศูนย์หกศูนย์เก้าไปจังซี่นะแม่คือซั่นก็เก้าศูนย์หก
อืมเออหัวขึ้นหัวลง
แม่นสิลงลงแต้มหนึ่งอยู่ได้เลขอีพ่อเพิ่นให้ศูนย์เจ็ดอาจสิเป็นศูนย์หกเนาะมันก็บ่แน่นอนเนาะเอาถิ่มทวนให้พี่น้องเฮาเด้อพ่อเด้ออาจารย์นักแต่งเพลงค่ะประนอมชัยวันนะคะคุณพ่อประนอมชัยวันนะคะพี่น้องค่ะเป็นอาจารย์นักแต่งเพลงให้ลีดเมืองอุดรเนี่ยเนาะแม่เนาะไปลองเนาะ
แม่นจริตจ
ค่ะ จะ
จริต
จารีดเมืองอุดรเอาไปลองนั่นเด้อค่ะเด้อนี่ล่ะค่ะคนแต่งพี่น้องค่ะนี่ล่ะคนแต่งตำนานเพิ่นล่ะค่ะก็สิได้ชั่วลูกชั่วหลานก็สิได้จารึกถึงเพิ่นเนาะค่ะตำตำนานผู้บ่าวขี้คร้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะของที่ลีดเมืองอุดรเพิ่นร้องอยู่คุมื้อนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ล่ะเป็นคนแต่งเพลงนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะอาจารย์นักดนตรีแต่งเพลงเนาะค่ะอาจารย์แต่งเพลงค่ะถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องปองปายเด้อค่ะไว้อาลัยส่งอีพ่อเพิ่นขึ้นสู่สวงสวรรค์เนาะค่ะพี่น้อง เนาะแม่ความตายนี่แขนข้อคูบาทยางเนาะแม่เนาะเฮาก็ได้ผู้เฮาอยู่เฮาก็จักเสียนั่นเนาะแม่เนาะ
แม่น
แต่พ่อเพิ่นก็สิ ถึงวาระแล้วเนาะ นำไปพุ่นเด้อหาตัวส้มตัวแดงพุ่นเด้อพ่อเด้อ
<laughs> พุ่นละหาเสี่ยวพุ่นละ
เออหาเสี่ยว เก็บปีแล้วเด้อแม่เผลอๆแบบแบบแบบเนาะ
เจ็ดปีแล้วบ่
เก็ดเลยได้แม่
เอ้า
แต่แต่
พ่อป่วยก็มาเจ็ดปีนี่ปีที่แปด
น่ะเนาะไล่ๆกันเลย
ได้ค่ะ
ค่ะ นั่นน่ะ
ป่วยมาเจ็ดปีแสดงว่าป่วยพร้อมกันแต่ว่าผู้นั้นไปก่อน
จ้ะแม่นผู้นั้นป่วยเราไปเลย
อืมผู้นี้ประคับประคองมาจะว่า
น่ะ
ถึงขนาดนี้จึงค่อยไป
จ้ะ มื้อนั้นยังเฮ็ดสูตรเลขให้ลูกอยู่เด้มื้อนั้นก็ได้
<laughs> เจ้แม่บ่อยู่
<laughs> มาเฮ็ดสูตรลูกสูตรเลขให้อยู่
ยังบ่ถึก
สุยหน้าสุยหลัง
คนมักเลขคือว่า
ค่ะ
เขียนจิตหัวสมุดหัวหนึ่งจะว่าเบิดพุ่นน่ะเขียน
อ่า เออสิไปแต่งเพลงอยู่พุ่นแล้วบาดนี้เนาะแต่งเพลงคำนวณเลขอยู่พุ่นเลย
หาเสี่ยวหาหมู่หาพวกพุ่นล่ะคนแฮ่งมักหมู่
ค่ะ อายุเราก็ นั่นได้แม่เนาะอายุก็งามได้หกสิบเจ็ดปี เจ็ดเดือนค่ะพี่น้อง เอา โชคมานทิ้งทวน สำหรับผู้ใดมาไว้อะไรในคลิปนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสุขผู้สุขคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อมาส่งอีพ่อเพิ่น ไปสู่สวงสวรรค์เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอให้โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ